สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอะไรคะ
แค่น้องมาที่ฉันนะ
หนูกำลังทำอะไรลูกหนูทำอะไร
กำลังไปเก็บโต๊ะ
โอ้ยเก่งจังเลย หนูไปเช็ดโต๊ะป่ะลูก หนูไปเช็ดโต๊ะป่ะ หนูไปสักลายร้านไหนมาคะนี่ โอ้ยมีไงสักลาย เจ้านี่เนาะ ไปสักลายมาอีกแล้ว โอ้ หนูจะเช็ดโต๊ะป่ะลูก หัวเหลี่ยมมาหมอแล้วจอย เช็ดค่ะเช็ดโต๊ะค่ะเช็ดเก้าอี้ก่อนได้ค่ะ เช็ดเก้าอี้ก่อนได้ค่ะลูก เฮ้ยจัดงานอะไรคะจัดงานอะไรคะ งานอะไรมันใช่งานวันเกิดแม่ยุ้ยไหม ฮะอะไรนะ อย่าปาก
แม่สีเงิน
อะไรนะ
พ่อต้องศิลา
อะไรนะอะไรนะ
พ่อต้องศิลา
พ่อต้อมศิลา เฮ้ยหนูไปอะไรมากับพ่อต้อมเมื่อกี้
ไปสั่งเค้ก
ฮะ
สั่งเค้ก
โอ้ยอีดีป่ะ พอลูกพอแล้วพอแล้วตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันตัวนี้ตัวนี้
โอ้ยเอาตัวนี้ด้วย
เขายีด้วย หนูไปอะไรกับป๋ามาเมื่อกี้บอกได้ไหม บอกไม่ได้ใช่ไหม
คุณแกอยู่กับลาเบีย
เฮ้ย ไปขี่ไปขี่กับไปขี่แซงไหมพ่อถ่ายให้
ไม่มัก
ไปขี่กับพี่แม็กไปไหม
เปล่าไม่เอา
ไม่เอาแล้วเช็ดโต๊ะแล้วโอ้ยเช็ดโต๊ะ นี่ไงขอเช็ดโต๊ะ หนูสักลายอยู่ไหนไหนโชว์ลายหน่อยสักลายอะไรมา โชว์ลายหน่อย ไปอะไรกับป๋ามาบอกได้ไหม เฮ้ยไหนไหนไหนป๋าไหน ป๋าบอกว่าไงนะ ลูกเจ้าจุจุจุไปลูกเจ้าวะ ลูกเจ้าวะ
ฮ้อนนะลูกเอ้ย
เขาว่าจะ
บอกป้าป๋าว่าจุจุ
ไปเอาไปใช้น้ำ
เอาไปใส่น้ำ
มันหนัก
โอ้ยเจ้าฮ้อน
อะไรไปใช้น้ำ
นี่โอ้ยเก่งจังละ เก่งมากค่ะ
ไม่ใช่
พี่แม็กรอลูก ฮะ ลูกใครหนูเป็นลูกใครทำไมเก่งเลยนี่ขอดูลายสักหน่อยขอโชว์หน่อยโชว์ลายสักหน่อย หนูสักที่ไหนมา
ร้าน
ร้านไหนคะ สักร้านไหนมาคะ โอ้ปั่นลูกปั่นก่อนปั่นก่อนเสร็จเลยเสร็จเลยเสร็จเลย เจ้านี่เนาะไม่ไง ว่าธรรมดาไอ้เจ้านี่
ไป เรียนสิ
เจ้านี่ไม่ธรรมดานะเจ้าแหละ
ออกกำลังกายตัวน้ำมันจัดแนวถึงมือ
เจ้านี่ไม่ธรรมดานะเจ้า
มันมีแนวคิดออกกำลังกายตัว
หนูจะไปขับรถกับพี่แม็กไหมเนี่ย หนูจะไปขับซาเล้งกับพี่แม็กไหม
ไม่
ฮะ
ไปอยู่
ไปอยู่ไปเรื่อยปะพ่อไปถ่ายคลิปไปปะ
เดียว
ฮะเช็ดเสร็จก็ไปเหลืออีกหนึ่ง โอ้คนเก่ง คนเก่งคนเก่ง ไม่ธรรมดาเนี่ยคนนี้นี่ นะ ไม่ธรรมดาเนี่ย เรียกไม่ยอมหน่อยไม่ยอมไม่ยอมหนูทำงานบอกเร็ว โอ้ย ไม่ธรรมดาเลยเจ้านี่ เอายังเราเอายัง
เอาละ
เอายังลูกเอายังไปยัง มันเช็ดอะไรต่อเช็ดเก้าอี้ไหม เช็ดเก้าอี้ไหม เก้าอี้แดงเก้าอี้แดง โอ้ยหนูทำงานช่วยเก่งจังเลยลูกมาเช็ดลงบนค่ะเช็ดลงบนก่อนพ่อดึงให้เช็ดเสร็จแล้วบอกพ่อดึงให้ โอเค โอเค ป่ะไม่ธรรมดาเนี่ยคนนี้นี่ คนคนนี้ไม่ธรรมดาเนี่ย
ได้
เสียยัง ป่ะเฮ้ยสกปรกมากเลยตัวนี้ เช็ดดีค่ะเช็ดดี
ขี้เหรอเนี่ย
อะไรนะ
ขี้เหรอ
ขี้ดินลูกขี้ดิน ขี้ดินรู้จักไหม
เอาออกอ่ะ
พ่อเช็ดให้มา
โอ้
อ่านใหม่อ่านใหม่
ยุ้ย
ธรรมดาไม่ธรรมดา
ยุ้ย
เฮ้ย
ไปบ้านอากาศมั่วเสียมัน นี่ชาแนลมั่วเสีย
เอาไปละ
โอ้เก่งมากลูกเก่งมาก เก่งมากเก่งมาก นี่ ใครเดินมาพุงใหญ่ใครเดินมา
เอาแล้วนะ
ฮะ
เอาแล้วนะ
มาโดนมา
พ่อเปิดเอาหน่อยเนี่ยเสร็จแล้ว
โอเคค่ะ โอ้ยเก่งจังเลยคนอะไรวะทำไมเก่งเลยวะ โอ้ เก่งเลยลูกเก่งเลย เก่งค่ะ
ไม่ได้
สุดยอดค่ะเสร็จแล้วเหรอ
ยังตัวเดียว
เหรอ
เดี๋ยวยังตัวนั้นด้วย
อ๋อ ฮะ ยังอันเหลือเยอะไหม
ไปได้
โอเคเอาตรงนี้เลย
เอาไปไว้กับหมูมัน
โอเคโอเคไว้อะไรนะ
ไว้กับหมูมัน
เขาไปไว้กับหมูมัน
เดี๋ยวไปใส่น้ำก่อนมันไม่เปียก
โอเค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  โอ้ยเจ้านี่ ขยันเถอะละ ทำไมหนูใส่น้ำยาด้วยไหมใส่น้ำยาด้วยไหม
ไม่
ไม่ใส่นะเปิดน้ำขยำลูกขยำขยำลูก ขยำด้วยนะ เก่งเก่งค่ะ สุดยอดค่ะ แจ่มแจ๋วค่ะ แจ่มแจ๋วแจ้งค่ะ โอเคลูกโอเค โอเคค่ะหนูไปบีบใส่ลูกนะ โอเค โอ้ยเก่งครับเนาะ
เอาไปไว้นู้นเอาไปไว้กับหมูมันนะ
อะไรลูก <laughs> เอาไว้กับหมูมันหมูมันอยู่ไหน <laughs> เอาไปไว้กับหมูมันด้วย เช็ดเสร็จแล้วเอาไปไว้กับหมูมันนะ เดี๋ยว ไว้กับหมูมันนะเช็ดเสร็จแล้ว สุดยอดค่ะสุดยอดเฮ้ยไม่ธรรมดาเลยคนบุรี สุดยอดค่ะเก่งมากค่ะพ่อเอาให้ แก้วค่ะแก้วแก้ว แก้วมากค่ะ เฮ้ยกุญแจอะไรอ่ะอยู่กระเป๋าลูกกุญแจรถใคร
กุญแจรถหนู
อุ้ยสเล้งอะนะ
เอาไปไว้นู่นมันจะเปียก ไว้นู้น
พ่อยืมขี่ได้ไหม
ไม่ เอาไปไว้เลย
ได้ไหมโอเค
ตัดออกให้ละ
เจ้านี่ไม่ธรรมดานะเจ้านี่นั่นไม่ใหญ่
อะไร
เอาอันนี้เอาอันนี้เอาไหม เอาไหม
เอาอันนี้
โอเคโอเค อ่ะเช่นนี้ โอ้เจ้านี่ไม่ธรรมดานะเจ้านี่ โอเคมา
เอาไปไว้
เอาไว้นี่ก็ได้ไว้นี่ก็ได้เออ เชิญค่ะสุดยอดครับสุดยอด นี่
เอาไปไว้ด้วย
นี่ค่ะ โอ้ย เจ้านี่ไม่ธรรมดาเนี่ยไม่ไง ไม่ไงมักกี้
ไปละ
สายยังคะ สายแล้วป่ะ เอาอยู่ป่ะ นี่
เอาไปไว้นู่นเดี๋ยวหนูไปเอาผัก มานี่มานี่
สุดยอดค่ะสุดยอด เก่งมากเลยลูก หนูขยันจังเลยอ่ะ หนูขยันมากเลย เก่งมาก
มีอีกอันหนึ่งเนี่ยผักค่ะ
มีอีกอันหนึ่งวะลูกโอ้ย พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ โอเคค่ะปั้นค่ะปั้นปั้นไหมปั้นไหม
เราจะไปเอา
ก็ปั้นที่เอาแต่ที่เอาใส่เอา นี่ เก่งมากเลย
เอาไปไว้นู้น
โอเคค่ะ หนูขยันมากเลยลูกเก่งมากเลย บอกไม่ยอมมาทำแบบนี้ไม่ยอมทำไหมแบบนี้ไม่ยอมทำแบบนี้ไหม ไม่ยอมไม่ทำนะไม่ยอมขี้ข้าน <laughs> ห่วยเราหมดก็พนักงานเซโตะเซโกอี สุดยอดค่ะ
ไปละ
สาได้ยังคะ
ยัง
สาแล้วเหรอ นี่ไงอันใหม่
เอาไปเอามาอีกไหมอ่ะ
ไม่เอาพอแล้วมีแค่นี้ค่ะ เช็ดหมดก็พอแล้วค่ะปิดคลิปแล้วโอเคไหม แล้วเราไปขี่มอเตอร์ไซค์กันโอเคไหม ฮะ
ไม่ต้องปิดคลิปหรอก
เอาไปขี่มอเตอร์ไซค์เลยใช่ไหมถ่ายต่อเลยใช่ไหมได้งั้นก็วางสิวางสิวางเลยเสร็จแล้วนี่
เอายังไม่เสร็จ
อ๋อเสร็จแล้ว
ให้บทก่อน
โอเคให้เบิดก่อน
เวลาขี่บทเห็นไหม
โอเคลูกเก่งเลยบางทีพี่น้องว่าพ่อแล้วอะไรพ่อแล้วท่านพ่อบอกพ่อแล้ว
ไปเลย
บอเอาไปเบิดก่อนท่านจะไปขี่รถเก่งค่ะ ไม่ธรรมดาเลยคนนี้ ไม่ธรรมดาเลย คนคนนี้ไม่ธรรมดาเลย หมดละ ไม่ธรรมดาเลยคนคนนี้
ไปได้เดี๋ยวไปใช้น้ำกัน
คนธรรมดาเลย
มันไม่มีน้ำแล้ว
พอลูกพอแล้วไม่ต้องใส่แล้วมันเปียกแล้ว เช็ดเลยเช็ดเลย
แล้วพอละ พอแล้ว
ไปอ่ะไปเอาไปมา
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวมาเสีย เดี๋ยวลงมาเสีย ไปลงไปเออ ไหนรถหนูอยู่ไหนไหนบอกพี่น้องหน่อยว่ารถหนูนี่คือรถหนู
นี่ จ้ะ น้องมา
ไหนบอกสิเฮ้ยรถใครสวยๆรถใครสวยๆในคันนี้นี่ รถคันสวยๆของคันนี้ของใคร
แม่แต่ง
ฮะ แม่ยุ้ยแต่งมา สวยเหรอ โอเค
ไม่ต้องขี่ไปไหนอ่ะ
โอเคแล้วลาพี่น้องก่อนเราจะขี่รถแล้วลาพี่น้องก่อนเร็ว ลาพี่น้องก่อน ฮะ
ขี่ต่อไปเลย
ไม่ลาบ่ ไม่ลาบ่ โอ้ยเจ้าพี่น้องถอยหลังเอาถอยหลัง
พอแล้ว
ถอยอีกนิดนึง ไป มาเบาๆลูกเบานะ
ไปไหน
ไปไหนก็ได้ ไปทางนี้ก็ได้ชมบรรยากาศตอนเย็นเนาะกำเบรกกึกกำเบรกเอ้ยเก่งเลย ก็ต้องบอกอย่างเลยวันนี้โอ้บรรยากาศตอนเย็น ร่มรื่นมากเลย บอก FC มาเที่ยวหน่อยลูก
ทำไมมันเย็นขนาดนี้
อะไรนะ
ทำไมมันเย็นขนาด
ทำไมมาเย็นขนาดนี้ก็อากาศบ้านเรามันสดชื่นไงลูก อากาศบ้านเราสดชื่นไงคะ มันน่าอยู่ไงลูก
เห็นไหมกระจกอะไรอ่ะใครเนี่ยใคร
ฮะ อะไรใครเห็นอะไรจกเห็นหน้าของนายจกนะ เจ้าได้เป็นไงเนาะ
ขี่ไปนู่นแล้วก็เลี้ยวมานี่
จ้าจ้าได้ค่ะ ขี่ไปรถเราก็เลี้ยวมานี้หนูขับเก่งแล้วบอก FC หน่อยเร็วไม่ต้องห่วงนะคะ
ไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวหนูขับเอง
หนูขับเก่งแล้ว สุดยอดค่ะหนูจะไปทำใบขับขี่แล้วป่ะ
แม่นางเนี้ยเหรอ
ยังลูกแม่นางยังไม่เมื่อลูก
แม่นางอ่ะ
แม่นางไปโอเคค่ะ
ที่ไหน
อยู่ในอำเภอค่ะอยู่ในเริงค่ะ เอาบรรยากาศพี่น้อง โอ้ยเข่าครับผมเข่าข้าวนาเรา
นั่น
ไหนฮะ
นั่น
ไหน
บอกว่าป้ายเป็ดทานด้วย
ฮะ จ้าป้าเป็นหานจ้า เอ้ยเป็นไงจ้า สุดยอดค่ะสุดยอดโอเคไหมลูกโอเคเปล่า สุดยอดไหม
ต้องปิดคลิป
ฮะ
ขี่รถก่อน
ใช่ไหม
ต้องปิดคลิปขี่เดินโลนเลย
เออขี่รถกลับไปเขาปิดเนาะ ขี่รถกลับไปเขาปิดแล้วเนาะ
ไม่
เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับชวนเลย
ขี่เดินโลน
เนี่ยเลี้ยววนกลับมานี่เลี้ยววนกลับมาเลี้ยววนกลับมาเลี้ยวสุดเลี้ยวสุดเลี้ยวสุดหักสุดโอ้พวกเราพวกเราพวกเราพี่น้องบู เจ้าเนี่ยไม่ธรรมดา เจ้านี่ไม่ธรรมดานะเจ้าเนี่ยนะ
เราพาไปเบิกไป
อะไรนะ พายเบิ่งอะไรลูก
นี่ไป
ไหนป้ายไหนไหน หานมาลูกไหนจอดดิเบรกดิ เบรกกึก
เดี๋ยวนะ
ไหนฮะ ไหนหานอยู่ไหน อ๋อเห็นหานตรงหันนี่มันเป็นป้ายของน้ำปักจับลูกขึ้นมา
ใช่อีพ่อตามชื่อมาไว้ว่า ชวนที่ดูชาแนลมีหารด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนู่น
โอเคค่ะนั่นแหละคือห่านของนิลุยชาแนลค่ะ ป่ะ let's go
ปิดคลิป
จ้ะ let's go ปิดคลิปนะ โอเค
ไม่ ปิด
มันปิดอาคาปิดนะครับไปปิดอยู่ที่บ้านเรา
ไม่ปิด
โอ้บรรยากาศน่าอยู่มากเลยลูกบรรยากาศโอ้บรรยากาศดีมากเลยบอก
พ่อ
FC ได้บรรยากาศดีมาก
ปล่อยมือไหลบ่
ฮะ
พ่อไปมือไหลบ่
ปล่อยมือไม่ได้ลูกต้องขับปล่อยมือไม่ได้นะมันอันตรายนะลูกนะมันไม่อยู่ในกฎหมายลูกปล่อยมือขับนะลูกนะ หนูต้องขับสองมือนะลูกโอเคเปล่า
เห็นไหม
ไปจับอีกแล้ว ต้นอะไรคะน่ะ
ต้
ต้นยาง
นยางที่หนูปลูก
หนูปลูกไว้ให้มันเกิดเห็ดแล้วนะ
ใช่
เห็ดละโงกนะลูกนะ
เอาเห็ดเหรอ
มันจะเกิดเห็ดละโงกนะลูกนะเวลาเป็นต้นมันโตขึ้นมาจะเกิดเห็ดละโงกนะลูก
มันที่เป็นป่าเห็ดโงก
ใช่ค่ะหนูจะได้เก็บเห็ดละโงกเร็วๆนี่แหละใกล้ๆนี่แหละ ไป let's go นี่ สตาร์ทให้มันติด
น้ำมันเบิด
ไม่หมดไม่หมด ไม่เล่นไม่เล่นค่ะไปเลยค่ะ let's go ฮู้ฮู้ดีไหมคะดีไหมคะ
ไปกันเลย
เจ้านั่นเป็นไงเนาะ
แล้วพาไปเบิ่งทางเลย
อะไรนะ เอ๊ะขี่รถดีหลายเจ้า
เฮ้ยอะไรเนี่ย
หุ่นไล่กาค่ะ
อ๋อว่า
มันแต่มันไม่ไล่ไก่นะมันไล่แต่กา
เป็น
<laughs> ไม่ธรรมดา
อ๋ออีกาปากแดก
อะไรลูก
อีกาปากแดกมันเป็นผีเหรอ
ครับผม let's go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 
อีกาปากแดกมันเป็นผีเหรอ
จ้า บรรยากาศแล้วบรรยากาศ
ทำไมมันเป็นผีอีกา
บรรยากาศ อะไรลูก
ปากแดกทำไมมันเป็นผี
จ้าสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องมาร์กี้ Channel ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติดตามน้องมาร์กี้เยอะนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องมาร์กี้ก็จะลาไปก่อนน้องมาร์กี้จะจอดรถไว้แล้วก็จะลาพี่น้องแล้วนะคะ นี่เบรกค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ